เรามาดูกันครับว่าผักอายุ 40 วัน ต้นจะขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวผักกรีนโอ๊กนะครับ อายุก็ได้ประมาณ 40 วัน ก็พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะครับ ส่วนเรดโอ๊กนั้นก็อายุเท่ากันครับ 40 วัน แต่ลำต้นจะโตช้าหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับว่าให้เราเพาะเรดโอ๊กก่อนอย่างน้อย 1-2 อาทิตย์ เพื่อที่จะให้เก็บเกี่ยวได้พร้อมกันฮะเพราะว่าผักเรดโอ๊กเป็นผักที่ต้องการแสงแดดในการสังเคราะห์แสง ถ้าแสงแดดไม่พอนะครับ จะเห็นว่าตัวเรดโอ๊กก็จะออกสีเขียวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผักได้แดดเต็มที่ก็จะแดงแป๊ดแบบนี้ เพราะฉะนั้นแนะนำก็ให้ปลูกเรดโอ๊กข้างนอกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปลูกข้างในเหมือนผมเนี่ย ก็จะทำให้แสงส่องไม่ถึง ตัวนี้ผมปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ ถ้าใครที่ปลูกเป็นธุรกิจก็แนะนำให้ปลูกเรดโอ๊กข้างนอกนะครับ แล้วก็ปลูกกรีนเนี่ยข้างใน